สวัสดีเพื่อนๆชาว XC ทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel DonnyXseed ครับ วันนี้มายิ่งใหญ่หน่อยฮะ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ ไปตะลุยเมก้าพลาซ่าสะพานเหล็กครับ กับรายการเที่ยวกับทอย EP ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ นานแล้วไม่ได้ทำนะฮะ ก็หลังจากที่มีโรคระบาดมาหลายปีอยู่ก็ไม่ได้ออกไปไหนเลยนะครับ วันนี้เป็นคลิปแรกที่เราจะไปข้างนอกกัน จะได้ไปกันต่อหรือเปล่าก็อยู่ที่เพื่อนๆนะฮะว่าจะดูกันเยอะหรือเปล่า ถ้าดูกันเยอะเดี๋ยวเราจะพาไปอีกหลาย ๆ ที่เลยแล้วกันนะ เช็คเรตติ้งก่อนคลิปนี้นะ ถ้าถึงสัก 100 ไลค์นะ ยอดวิวสัก 1,000 วิวนะ เดี๋ยวผมจะพาไปมาซารุเลยแล้วกัน วันนี้ผมไปเมก้าพลาซ่าสะพานเหล็กก่อนจะพาไปแค่ 2 ร้านพอนะ ไม่ได้พาไปเดินทั่วห้างนะเพราะว่าการถ่ายทำต้องขออนุญาตเจ้าของที่เจ้าของร้านก่อน ร้านแรกร้าน ohhotoys นะครับเราจะไปถล่มร้าน ohhotoys กัน มีโมเดลตัวไหนที่ผมตามหาอยู่บ้าง ถ้ามีสั่งใส่กล่องมาเลยนะฮะ จะสั่งใส่กล่องเลยไม่ถามราคาด้วย <laughs> นี่คือของจริง แล้วก็อีกร้านหนึ่งครับ เป็นร้านชื่อว่าร้าน Spirit Toy นะครับผมก็เป็นร้านที่มีอิชิบันคุจิให้เราจับกัน ร้านนี้เห็นเขาบอกว่ามีฉลากเพิ่งมาลงใหม่ด้วยของดราก้อนบอลเดี๋ยวไปวัดดวงกันหน่อยว่า DonnyXseed จะโนหนึ่งจริงหรือเปล่า <laughs> ลองดูนะฮะว่าจะจับฉลากได้อะไรกลับมา จะกินเกลือหรือจะกินอาหารหรู <laughs> โอเค เดี๋ยวไปพร้อมๆกันนะแวบไปเลยดีกว่า เอาละครับผมวันนี้นะครับผมพาเพื่อนๆมา เมก้าพลาซ่าสะพานเหล็กนะครับ หลายๆคนอยากให้ผมพามามากเลยนะ ช่วงที่ติดโรคระบาดผมก็ไม่ได้มาเลยนะฮะก็วันนี้เป็นวันดีฤกษ์งามยามดีนะฮะผมพาเพื่อนๆมาพร้อมกับไมค์ที่ถืออยู่ในมือ <laughs> ผมไม่ได้เอาไมค์ wireless มา หยิบมาผิดอันหยิบมาผิดกล่องนะฮะก็เลยทำให้ไม่ได้มีไมค์ wireless เลยต้องมีไมค์สายไปก่อนนะ ไม่เป็นไรนะใช้ชั่วคราวไปก่อนแล้วกัน วันนี้นะผมพาเพื่อนๆมาไม่ได้พามาเดินเมกาทั่วนะ ผมจะมาทำคอนเทนต์หนึ่งให้เพื่อนๆได้ลุ้นกัน หลายๆคนก็อยากให้ผมทำอยู่เหมือนกันนะฮะสำหรับงานจับฉลากอิชิบันคุจินะฮะอยากให้ผมจับฉลาก ผมจะมาจับให้เพื่อนๆได้ดูกัน แต่ก่อนอื่นเลยที่หลาย ๆ คนที่อยากจะมาจับฉลากนะ อันดับแรกเลยคือคุณต้องมีตังก่อนนะฮะอันดับแรกเราไปกดตังค์กันก่อนดีกว่าไป เอาละครับผมวันนี้นะครับผมจะพามาดูที่ร้าน ohhotoys นะครับไม่ได้มานานแล้วนะเคยบอกว่าจะมาถ่ายนะวันนี้จะมาถ่ายให้เพื่อนได้ดูกันนะครับวันนี้ขอมาเหมาวันนี้สวัสดีครับผมชื่ออะไรนะครับพี่
ชื่อฮูครับ
พี่ฮูนะครับผมวันนี้ผมพามาแล้วนะสำหรับเพื่อนๆชาว Xseed ที่อยากจะมาดูนะฮะนี่ร้าน ohhotoys ใหญ่โตโหฬารมากฮะของเยอะมาก เยอะนะฮะผมมาตอนเขาจัดร้านเลยพอดีเลยเนี่ยมาเร็วมากเอ้ยเดี๋ยวนี้เปิดเร็วแล้ว
เปิดเร็วผมเปิดเร็วอยู่แล้วเดี๋ยวนี้เปิดเร็วแล้ว
<laughs> อะไรครับผม โอเคเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่ามีอะไรใหม่ๆจากทางร้านมั่งนะครับผม
ดราก้อนบอลตอนนี้ผมมีตู้ข้างหลังใช่
เอาตัวนู้นเลยนะมาเดินมาดูตามมาครับผม
ผมจะลด
<laughs> เราลำบากหน่อยนะวันนี้ไม่ได้เอาไวเลสมานี่สำหรับคนที่ชอบดราก้อนบอลนะฮะ เพียบเลยดู ติดต่อซื้อได้นะฮะทางohhotoys นะครับมีทุกแบบเลยนะฮะรีวิวก็มีนะไปดูรีวิวที่ช่อง YouTube ได้เลยวันนี้ผมก็พามาดูแล้วนะแล้ววันนี้ผมจะมาเสียเงินที่ร้านนี้หน่อยนึงผมมาดูนี่ตัวนี้ เห็นไหม สองตัวเนี้ยผมตามหาอยู่ งานไดนะครับผมงาน Dragon Quest นะครับ ไดตะลุยแดนเวทมนต์หลายๆคนอาจจะไม่รู้จักมันยุคเก่านะ
แต่เขารีเมคนะตอนนี้
รีเมคใช่ไหม
รีเมคกลับเข้ามาทำใหม่อยู่ฮะ
อ๋อครับผม นี่แหละฮะเดี๋ยวผมจองสองตัวนี้เลย <laughs> จองสองตัวนี้นะครับผมโอเค ใส่กล่องให้ผมด้วย <laughs> โอเคครับผม ฮะแล้วเดี๋ยวมีอะไรอีกตอนนี้เดี๋ยวดูก่อนนะ มันเยอะ
ถ้าของใหม่ที่มาจะอยู่ตรงนี้ไม่ได้วางผมวาง
อ่ะมา เขายังไม่วางด้วย
แถวนั้นทั้งแถวมีโกฮังแกนิซ่าพี่
อ๋อ โกฮังงานแกรน ผมยังไม่ได้รีวิวเหมือนกันผมได้ไปแล้ว <laughs> สั่งพีไปแล้วโอเค ตอนนี้คืองานใหม่นะฮะ
อันนี้คืองานที่เข้าใหม่กัน
อ๋อนี่นะทั้งหมดนี่เลยนะ
ใช่
โอ้ย นี่ดราก้อนบอลก็มีนะครับตัวนี้ นี่ตัวนี้ น่าสนใจนะอยากได้เหมือนกันเนี่ยอยากได้เหมือนกันนะ เฮ้ยน่าสนใจเนี่ย มาดูนี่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  นี่สเกลเตอร์อันเล็กอ่ะเฮ้ยน่ารัก น่ารักน่ารักน่าสนใจ นะครับผมแล้วมีตัวไหนอีกมีแมวด้วย มีแมวด้วยนะฮะแล้วก็มีงานอันนี้สุ่มเหรอ นี่สุ่มใช่ไหม สุ่ม120น่าจะเป็นตัวแบบหัวโตหัวโตตัวเล็กนี่ตรงนี้เลยนะฮะ แล้วก็มีงาน W นี่ WCF ก็มีแล้วก็มีงาน นี่ดราก้อนบอลเหมือนกัน สวยๆทั้งนั้นเลย เหนื่อย <laughs> มาไปดูกันว่าเราจะเอาอะไรกันอีกนะฮะ ทุลักทุเลหน่อยนึง โอ้ว่าตรงนี้ตู้นี้ก็น่าสนใจตู้นี้ นี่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 ตัวนี้ ยายบะยายบะ ยายบะดาบพิฆาตอสูร ตัวนี้ผมก็ชอบอ่ะผมสะสมอยู่เหมือนกันตัวนี้นะฮะเนซึโกะ เนซึโกะตัวนี้ผมใส่กล่องให้ผมด้วยผมเอาด้วยโอเคครับผม
ได้ครับพี่ได้
โอเคได้3ตัวแล้ว ยังไม่ทันไรเดี๋ยวโดนไป3ตัวแล้ว โอเคร้านohhotoys รับคนละครึ่งด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวผมจะยิงคนละครึ่งให้หมดเลย <laughs> โอเคครับผม วันนี้เอาแวะมาทักทายพี่ฮูกันนะฮะ ก็ตามนั้นเลยพามาเยี่ยมแล้วนะฮะแล้วก็มีงานสุ่มก็มีใช่ป่ะ
ใช่ครับอันนี้เป็นกล่องสุ่มไปเลย
โอ้แต่ไม่มีดราก้อนบอลเนาะดราก้อนบอลสุ่มมีไหม
ดราก้อนบอลไม่มีสุ่มพี่
โอ้เสียดายมากเลยอ่ะ
มีเต็มที่ก็เป็นเหมือนขนมที่แถมเป็นสติกเกอร์แต่ว่ายังไม่เข้ามา
อ๋อ อ๋อละอ๋อสติกเกอร์เคยเห็นอยู่
ที่เป็นใบเล็ก
ไอ้นั่นนะไอโอเดงย่า
ๆอ๋อโออะไรเงี้ยไปแล้วครับ
<coughs> จริงเหรอโอ้โหมาไม่ทัน ผมมาไม่ทันว่าจะพามาดูใบละแสนนะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วเหรอโอ้โหไวมากเลยแหมไม่เคยเห็นของจริงเลยดูดิ
เหลือ ขนมดูเป็นต่างหน้า
<laughs> โหตอนนี้ก็
ผมนึง
โซเดียมเต็มตัวแล้วตอนนี้ โอเคโอเคครับผมงั้นผมไม่รบกวนแล้วขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอบคุณครับผมครับผม
ได้พี่ ได้ครับพี่ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
เอาละครับผมวันนี้เราจะมาจับฉลากกันที่ร้าน Spirit Toy นะฮะตามมาเลยตามมาเลยผมขออนุญาตเขาเรียบร้อยแล้วดูฮะมีของเยอะแยะมากมายเลยนะฮะสวัสดีครับพี่สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับวันนี้ผมขออนุญาตมาจับฉลากหน่อยนะฮะ
ครับผม
ได้ข่าวว่าเปิดแผงใหม่เลย
อันนี้เป็นดราก้อนบอลเนาะ
ดราก้อนบอล ใช่ครับผม
มันก็จะเป็นอย่างนี้
นี่กล่องใหม่เลยนี่โหนี่ต้องใช้สายมูก่อนสาธุขอให้ได้ขอให้โดน
ใช่ ก็ตัวดราก้อนบอลก็จะเป็นโปสการ์ดใบละ 430 บาทนะครับแล้วก็จะได้เป็น
<laughs> โปสการ์ด ครับผม
รุ่นรับรางวัล
หนึ่งใบต่
ใช่
อหนึ่งโปสการ์ดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอเค วันนี้ผมจะมาจับ7ใบตามลูกแก้วมังกรแล้วกัน
โอ้ถือเคล็ด
นะ ถือเคล็ด 7ใบนะฮะ7ใบดูซิว่าจะกินเกลือหรือว่าจะได้กลับไปบ้างนะฮะ
ครับ
โอเคถ้าพูดถึงงานจับฉลากผมขอถามนิดนึงก่อนว่า
โอเค
งานจับฉลากจริงๆแล้วเขาคืออะไรพี่มีความหมายยังไงหรือว่ามีวิธีการยังไงบ้างเลยขั้นตอนพี่
ตัวเนี้ยมันจะเป็นอิชิบังมันจะเป็นจับฉลากของทางญี่ปุ่นนะครับก็
นะฮะ ครับผม
จะขายตามพวก convenience store อะครับทั่วไป
อ่าฮะ
ตามทั่วประเทศเลยแล้วก็
อ่า ครับผม
การจับฉลากก็ถ้าเอาจริงๆเทียบกับบ้านเราก็คล้ายๆสอยดาว
ครับง่ายๆเลยฮะ
ใช่เพราะมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้
มีฉลากมาให้เปิด
ใช่พอแกะออกมามันก็จะเป็น ชื่อของรางวัลอยู่อย่างนี้
ตัว อ๋อครับ
เราก็คือจะได้รางวัลตามนี้ซึ่ง
อ่า
ทุกใบมันการันตีว่ามีได้ของติดมือกลับบ้าน นะครับ
คือมีของแน่นอนนะฮะแต่อยู่ว่าจะได้ชิ้นใหญ่
ใช่ อยู่ที่ว่าจะเป็น ของเล็กของใหญ่ยังไง
<laughs> นี่ตรงนี้เลย
ทาง ดวงของแต่ละท่านแล้ว
<laughs> แต่ละคน <laughs> นี่คือหน้าฉลากนะฮะฉลากยังไม่ได้เปิดเลยนะวันนี้ผมมาประเดิมคนแรกถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีดูซิว่าผมจะได้ของไปโชว์เพื่อนๆนะฮะโอเค
ก็ต้องดูว่าวันนี้แผงจะเหมาจะเหงาตั้งแต่เช้าเลยหรือเปล่า
นะ <laughs> นี่ถ้ามีคนจับไปสักครึ่งหนึ่งนี่ผมก็จะเหมาแล้วเนี่ย
ใช่
<laughs> โอเคงั้นวันนี้ผมขอ7ใบ
ได้ครับ
นะฮะ7ใบแรกผมทีละใบเลยนะโอ้โหวันนี้ผมไม่ได้เอาใบเด็ดมารีบมามากเลยอ่ะโอเคผมขอใบแรกก่อนเลยนะฮะนี่ใบแรกก็ตาเป็นอย่างนี้เลย นี่ข้างหลัง ขอให้ได้เบจิต้า กับเนื้อปะกันนั้นพอละ <laughs> นะฮะวิธีการเปิดนะครับก็เปิดกันง่ายๆเลยอย่างนี้นะฮะเปิดลุ้นเลยนะฮะหนึ่ง สุดเต้นตื่นเต้นสองปึ๊บ H
H ตัวนี้จะเป็น
H โอ้โหมาแล้วมาแล้วได้พาซับน้ำตามาตั้งแต่ต้นแล้วไม่ค่อยดีแล้ว
ผ้า
<laughs> โอเคนั้นอ่ะ
ผมถือมาให้
ได้ครับผมครับพี่ เอาละฮะอันนี้สองผมขอคนหน่อย อ๋อนะฮะสองใบ ดวงช่วงหลังนี้ผมเสี่ยงดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะหนึ่ง สอง ปึ๊บ F
เป็น minifig ครับ
ฮะ minifig โอ้อ้าว
ใช่ครับ
รอดแล้วเว้ยรอดแล้วเว้ยรอดแล้วเว้ย
นี่จะเป็น minifig อันนี้
อันนี้คือเราเลือกได้บ้างหรือว่าไม่ได้
เป็นสุ่มอีกทีหนึ่งครับ
อ๋อซูมอีกทีหนึ่งครับผมอ่ะพี่ครับมาเดี๋ยวผมถือกันนะครับพี่
ใช่
เอาละฮะผมได้แล้วนะฮะ F 1ตัวละอย่างน้อยก็มีโมเดลกลับไปละ
คือตัวนี้
อ๋อในนี้คือต้องสุ่มอีกทีหนึ่งว่าจะได้ตัวไหน
ใช่
นี่นะฮะนี่คือหนึ่งอย่างที่ผมได้กลับไปแล้วนะฮะโอ้ยตื่นเต้นว่ะ
ขยับขึ้นเรื่อยๆแล้ว
<laughs> ใบที่สอง สาธุเอาละฮะขอตัวใหญ่สักตัวหนึ่งครับประเดิมหน่อยนะ จะได้มีคนมาเหมา โอเคนะครับผมใบที่สามถ้าไม่ได้ผมถึง10ใบแล้วยุ่งเลยนะครับนี้อารมณ์เหมือนพี่โบไปจับทีนะ
10 ใบ 20 ใบ
10 ใบ 20 ใบเหมือนเพลินเลยล่ะ1 2 F อีกแล้ว F อีกแล้ว
แต่ F อันนี้ยังดีอยู่ครับเพราะคนหาเยอะ
ใช่ใช่ F
ตามเยอะเหมือนกัน
ใช่ราคาก็บางทีก็แพงกว่าที่จับนะเอาจริงๆนะ
ใช่
โอเคครับ3ใบแล้วนะฮะให้พี่จับให้ผมใบหนึ่งดีกว่า
จะดีเหรอ
ดีผมพึ่งดวงพี่ดีกว่า
ผมต้องบอกก่อนเมื่อเช้าผมเพิ่งจับให้ลูกค้าไป3ใบเกลือหมดเลย
ไม่วันนี้เราผมเลยประเดิมคนแรกเลยผมต้องได้
โอเคใบนี้นะ
ครับผมมาแล้วครับผมใบที่4นะฮะมาลุ้นพร้อมๆกัน นะครับผมมาดูครับดูด้วยกัน1 2ไอ ไป <laughs> ไอไปไกลเลย ไม่ <laughs> เป็นไรไม่เป็นไรโอเคนี่กี่ใบละ4ใบแล้วนะ1 2 3 4 4ใบยังเหลืออีก3ใบนะครับแหมยังไม่ได้กล่องใหญ่เลยอะผม เพื่อนๆชาว Xseed นี้ลุ้นกับผมไปด้วยกันนะฮะ
ใบนี้อาจจะเป็นรับปะแล้วก็ได้ครับ
โอ้ยสาธุครับผมใบที่5ครับผม1 2 H 5
ผ้า
เฮ้ยแต่อย่างน้อยก็ได้2ตัวกลับไปนะ มาฮะมาฮะ ใบที่6จับนานหน่อยเอานานหน่อยโอเค นะครับผมใบที่6ครับมาฮะดูพร้อมๆกันนะครับ1 2ปึ๊บ G
ที่เป็นที่รองแก้ว
อ๋อที่รองแก้วโอเค ก็ยังได้อยู่
ยังไม่ซ้ำ
ยังไม่ซ้ำนะฮะกี่ใบละ6แล้วนะฮะใบสุดท้ายผมพึ่งบุญพี่อีกทีหนึ่งพี่เก็บให้ผมหน่อยกัน
พี่อยากได้อะไรครับ
หาได้ด้วยพี่
หาเหมือนรู้เลยอ่ะ
หาเหมือนดูได้เดี๋ยวผมก็ดูอยู่พี่
หาเหมือนรู้เลย
หาเหมือนดูได้เลยนะ1 2 3 3 3 H อีกแล้ว
ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรครับผมโอ้โห7 ใบ 7ใบวันนี้นะฮะผมได้
7 ใบ
minifigure มา2ตัวก็ถือว่ายังมีติดไม้ติดมือกันไปบ้างนะครับผม
ตัวเม็ดก็จะเป็นผ้าประมาณนี้จะมีลายให้เลือก
โอ้ดูครับผมเอาโกฮังครับผมแล้วก็ได้ผมได้กี่ตัวเนี่ยผ้าได้กี่อันผ้าได้2อัน
ผ้าได้3ใช่ไหมครับเฮ
H
ด3อัน
อ่าฮะ H 3อันเอานี่เลยครับ1 2 3เลยครับ
ได้ครับอันนี้น้องอ้น
เฮ้ยดูสิตัวใหญ่ไม่ออกอ่ะ
ต่อไหมครับ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ต่อไหมต่อไหมเอาไหมเอาไหมเอาอีกไหมเอาอีกไหมสนุกกันไหม <laughs> เอาให้ถึง10เลยไหมอีก3ไหมเดี๋ยวก่อน ลองดูของก่อน
ตัว
มีนี่2 ตัว
minifig ที่เลือกได้มันจะเป็นสุ่ม
อ๋อเหรอ
เผื่อ
เผื่อไปซ้ำกันเลยอะถ้าซ้ำ
ใช่
โอเคอันนี้ก็ได้ครับ
ของก่อนนี้เนาะ
ครับผมมา2อันแล้ว
แล้วก็ จี้
G
รางวัลรองแก้ว ที่รองแก้วก็จะมีลายให้เลือกประมาณนี้มันจะเป็นลายคู่
อ๋อมีลาย อ๋อครับผมงั้นเอานี่เลยคู่นี้เลยครับ
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นโกคูกับโกฮัง
โอฮัง ครับผมอันนี้ครบแล้ว
เหลือรางวัลไอหนึ่งอัน
หนึ่งอันไอหนึ่งอันเป็นอันเลย
ตัวไอมันจะเป็นภาพเป็นภาพ artwork ขนาด B3 รูปจะใหญ่มาก
ครับผม
จะเป็นภาพ
โอ้สวยมาก
ต่างๆคืออันนี้ที่ญี่ปุ่นเขาจะเป็น placemat คือแผ่นรองจาน
อ่ะฮะ อ๋อเหรอฮะอ๋อเป็นพลาสติกแบบว่า
ครับใช่ เป็นพลาสติก
เออสวยงามเลย
ก็ลองจานลองเขียนได้อะไรอย่างนี้
ครับผมได้เลยโอเคก็กลับไปไม่น่าเกลียดเนอะ <laughs> หรือจะเอาอีกสัก3ใบไหมให้ครบ10ใบเลยเอาไหมตากล้องเอาไหมเอา3ใบพี่เอาอีก3ใบให้ครบ10เลย
ลองให้ตากล้องจับไหมครับ
อ่ะลองให้ตากล้องจับดูก็ได้ครับผมอ่ะฮะ เอาละครับมาแล้วฮะ ใบนี้นะฮะขอให้ได้ขอให้โดนแล้วกันนะฮะถ้าไม่ได้เดี๋ยวโดนแน่ <laughs> 1 2ไอ
เจ็บจนพอเกินที่ใจมันจะทนไหว
อีก3อ่ะอีก2อัน ทำไมผมไม่ได้มันมีหรือเปล่าพี่อันเนี้ย
มีครับมีทุกใบครับมีแน่นอน
มีแน่นอนนะ ทำไมมันผมจับไม่ได้ขนาด10ใบผมยังไม่ได้ตัวใหญ่สักตัวเลยเนี่ย
นี่น่าจะ มาออกสองอันนี้นะครับ
ครับผม1 2 3 G ที่รองแก้วอีกแล้วครับผมอีกอันหนึ่งแล้วนะ
ที่รองแก้ว
ใบสุดท้ายนะครับ แล้วปะต้องออกแล้วล่ะหรือไม่ก็เบจิต้าแล้วล่ะ1 2เฮ้ย เอพี่โอ้
โอ้ เอเบจิต้า
ย เฮ้ยสุดยอด
อันนี้ต้องบอกเป็น
คุ้มแล้วคุ้มแล้ว
ฝีมือตากล้องแล้ว
คุ้มแล้วคุ้มแล้วอุ้ย ได้แล้วเว้ย เอาจนได้นะคือต้องลุยฮะการจับฉลากต้องลุยนะครับผม10ใบครับผมเป็นเงินเท่าไหร่ครับ10ใบ โอเคเท่าไหร่ครับพี่ทั้งหมด
4,300 บาทครับ
4,300 บาทนะฮะเดี๋ยวผมยิงได้ไหมผมยิง
ได้ครับ
ได้นะฮะโอเคเดี๋ยวผม
ก็เดี๋ยวเหลือเลือก ที่รองแก้วกับ ตัวรูปอีกหนึ่ง
ได้ที่รองแก้วแบบมีลายไหนบ้างพี่มันมีลายซ้ำกันเนาะ อ๋อมีโบลี่
ใช่แล้วก็
อ๋อมีเบจิต้าเหรอ
อันนี้เบจิต้านับป่า
เอา เบจิต้านับปะครับผม
ออกจากครับ
ได้ครับ
ก็รูปตัว E3 ก็
อ๋อรูปมีเอาโกฮังครับแล้วก็
จะมี
โกคูกับเบจิต้าครับ
ได้ ก็เดี๋ยวอันนี้เปลี่ยนเป็นโกคูเบจิต้าเนาะ
ได้ครับผม
โอเค
โอเค ในที่สุดนะฮะ วันนี้ผมก็ประสบความสำเร็จนะฮะ ไม่กลับไปมือเปล่าแล้ว ผมได้เบจิต้ากลับไปแล้ว ตัวนี้ในเพจเห็นขายกันอยู่เกือบ 4,000 นะ <laughs> อย่างน้อยก็คุ้มแล้วฮะ คุ้มแล้วครับผม คุ้มแล้วกับการจับนะฮะ ได้ของไปเพียบเลยเนี่ย นี่คือการจับฉลากอิชิบันคุจินะฮะ ที่หลายๆคนอยากจะให้ผมมาจับ ผมพามาจับแล้วนะฮะ แล้วก็สำเร็จครับ 10 ใบกับของที่ได้กลับไปฮะ minifigure 2นะฮะ แล้วก็เบจิต้า1กล่อง สิ่งที่ต้องการเลยคือเบจิต้าครับผม สุดยอด เยี่ยม ผลประกอบการในวันนี้นะฮะ ที่เราไปเดินเมก้าพลาซ่าสะพานเหล็กครับ ดูฮะ4ถุง 5 ถุง นี่คือโมเดลทั้งหมดที่ผมไปตามหามา แต่ถ่ายไม่ได้หมดทุกตัวนะที่ผมไปซื้อนะ ผมถ่ายแค่2ร้านนะฮะ ที่ร้าน ohhotoys กับทางร้าน Spirit toys นะครับผมนี่ผลประกอบการราคา เป็นหมื่นครับ นี่คือของขวัญให้ตัวผมเอง ในวันเกิดปีนี้นะฮะ ใจจริงไม่ค่อยอยากไปเดินหรอกนะฮะ ไปเดินทีก็เป็นอย่างเงี้ยฮะหักห้ามใจไม่ได้ มีเงินในบัญชีแล้วมันหักห้ามใจไม่ได้ ใครอยากดูว่าข้างในเป็นอะไรนะครับผม ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ DonnyXseed ด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมครับ ดูคลิปนี้กันเยอะๆนะ เที่ยวกับทอยนะครับ พาไปตะลุยเมก้าพลาซ่าสะพานเหล็ก ถ้าคลิปนี้ถึง 1,000 วิวขึ้นนะ แล้วก็ 100 ไลค์ขึ้นนะ เดี๋ยวผมพาไปร้านมาซารุเลย โอเคป่ะ พาไปดูร้านอื่นๆอีกมากมาย ใครขับมอไซค์วะ <laughs> โอเค แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับผม วันนี้ลาไปก่อนนะฮะ กับของพวกนี้อยากดูคลิปต่อไปใช่ไหมว่าทำอะไร ติดตามกันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมมาเปิดให้ดูกันเลยนะครับผม ไปนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ